เอาละครับผมการที่นะเราสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยและตอนนี้ดูเกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้นะจะมารีวิวโยฮันครับเม็ดส้มเทนตันโอเวอร์หนึ่งร้อยสิบแปดนะครับผมนะคนดูบอกว่าอยากเห็นจับมาเล่นตำแหน่ง striker หรือว่าหน้าเป้านะผมวันนี้จัดให้ฮะ ไอ ดี ของคุณเต๋าคนดีคนเดิมของเรานั่นเองนะครับผมตำนานของบาร์เซโลนานักเตะเทวดาโยฮันครับจะเป็นยังไงก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจการคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายร้านมีโปรโมชั่นเยอะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมทางด้านของโยฮันครับเนี่ยนะครับผมนะเพื่อนๆเชื่อไหมว่าตอนที่กิจ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า มันเข้ามานะครับผมนะไอตัวที่มันเป็นการ์ดทองอ่ะแต่ผมจำสีการ์ดไม่ได้แหละที่มันเข้ามาในตำแหน่ง striker นะครับผมมันต้องจับเล่นปีกขวาหรือไม่ก็ตำแหน่งกองกลางตัวรุกถึงจะเก่งนะคนดูแต่พอมาในตำแหน่งกองกลางตัวรุกต้องจับเล่น striker ถึงจะเก่งเฉยเลยก็งงเหมือนกันว่า อี เอ มันทำอะไรของมันหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันบังคับให้เราอัพขึ้นเม็ดส้มหรือเปล่าวะอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะเพราะว่าพอโยฮันครับเนี่ยอัพขึ้นเม็ดส้มมันจับเล่น striker ได้โดยที่ โอ วี อาร์ ไม่ลดไงคนดูอาจจะมีส่วนนะครับผมนะเพราะว่านักเตะที่ผม test มาเนี่ยผมก็มีหลักฐานทุกคลิปเนาะทุกตัวแล้วก็ตัว meta เนี่ยก็คือรีวิวแล้วเกือบทุกตัวก็ว่าได้นะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าตำแหน่ง striker เนี่ยจะเป็นยังไงฝีเท้ามาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะผมการยิงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าการส่งบอลหนึ่งร้อยหกสิบสามเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยเก้าสิบตั้งรับเจ็ดสิบแปดสร้างร่างกายหนึ่งร้อยสิบเก้าส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรถนัดสองเท้า skill move ห้าดาวตันหลอดพลังงานไปที่สี่ดาวครึ่งเนาะตัวนี้เนี่ยจะอัพเป็นยิงหรือจะอัพเป็นเลี้ยงก็ได้นะครับผมแต่คุณเต๋าเนี่ยเขาเน้นโหมด head to head แล้วก็ manager เขาเน้นทั้งสองโหมดนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยอัพเลี้ยงนะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะเน้นโหมด manager เป็นหลักเพื่อนๆอัพยิงไปได้เลยนะคนดูนะสำหรับโยฮันครับตัวนี้เนาะแต่ต้องอัพขึ้นเมส้มก่อนนะอัพขึ้นเมส้มจับได้ striker โอ วี อาร์ ถึงจะไม่ลดนะฮะ work rate เป็นสูงต่ำแต่โยฮันครับลงต่ำส่วนใหญ่จะยิงนอกกรอบเขตโทษทั้งนั้นเลยยิงแถวสองหรือว่ายิงตำแหน่งกองกลางตัวรุกนั่นแหละครับผมนะต่อให้เล่น striker ก็ลงต่ำอยู่ดีมีทั้ง skill roulette มี skill เหนือชั้นเล่นท่ายากในโหมด manager ได้ playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยเดี๋ยวเราไปดู เอ ไอ ในโหมด manager กันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ นี่นะฮะ สำหรับโยฮันครับเนี่ยผมว่าหลายๆคนชื่นชอบแน่นอนเพราะว่าเข้ามากี่การ์ดกี่ร่างนี่ก็คือ เอ ไอ แม่งดีทุกการ์ดทุกร่างเลยนะครับผมนะเป็นตัวที่จ่ายแอสซิสต์ก็ดีจบสกอร์ก็คมนะฮะสองเท้าเล่นง่ายอีกต่างหากเรามาในแผน สี่ สาม สาม Attack ครับผมส่วนฝั่งตรงข้าม สี่ สาม สาม False Nine โอ้โหแผนนี้ไม่ค่อยเจอนะคนดูนะใช้มูเซียล่าเป็นตำแหน่ง ซี เอฟ ด้วยนะฮะสำหรับฝั่งตรงข้ามฝั่งเราได้เคลียร์ก่อนครับผมโยฮันครับจ่ายมาที่เดมเบเล่ซิโก้ เบิร์นมาที่ซีดานบอลอยู่ที่กลางสนามครับผมจ่ายทะลุช่องมาจังหวะนี้โรนัลดินโญ่กระชากขึ้นมาแล้วยิงติดเซฟครับผมโอ้โห ออกหลังไปฮะ เป็นลูกเตะมุม เปิดโค้งๆมาฮะชิลิโคกโขกไปหนึ่งติดเซฟอีกแล้วโอ้โหมึงจะเหนียวไปไหนวะเนี่ยมาม่า ไม่ใช่สิมิลินโควิกซาวิกนะครับผมนะ เปิดไปอีกหนึ่งทีโคกโอ้โหเบาไปหน่อยฮะเข้ามือมิลินครับผมสงสัย คิดถึงมาม่าไปหน่อย เรียกหามาม่าแล้วบอลอยู่ที่ตูรามตูรามจ่ายอ้าวแล้วไปติดกันเองแล้วลูซิโอแม่เนี่ยตลอดเวลาเลยเมื่อไหร่ อี เอ มันจะปรับแก้สักทีเนี่ยเวลาเพื่อนจะจ่ายบอลแล้วแม่งชอบมาวิ่งขวางทางบอลเวลาจ่ายเนี่ยเสียจังหวะตลอดเลยบอลอยู่ที่โยฮันครับเย่งเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์จากโยฮันครับนะครับผมนะจริงๆเนี่ยจะเรียกว่าโยฮันครอยก็ได้นะส่วนใหญ่ฝรั่งเขาเรียกโยฮันครอยเนาะแต่ว่าเราแบบเรียกติดปากกันว่าโยฮันครับนะครับผมเนี่ยฮะโอ้โหซัดด้วยซ้ายครับผมคมๆเข้าไปเลยฮะพลิกตัวหนึ่งจังหวะซัดเข้าไปเลยนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมจากโยฮันครับนาทีที่สิบเจ็ดมาดูกันต่อ ชูดเบลลิงแฮม เบลลิงแฮมจ่ายออกซ้ายมาที่เนตเวดพาเวลเนตเวดจ่ายมาที่มูเซียล่าเบิร์นมาที่แกเรตเบล แกเรตเบลหลุดมาจังหวะนี้โอ้โห โดนตีเสมอจนได้ครับผม ลูกนี้ต้องยอมฮะแข็งจัดจริงๆนะแกเรตเบลนี่แม่งเบียดล้มยากมากนะผู้ชมเนี่ยฮะ โดนคีเอลินี่เกี่ยวเอาไม่อยู่คนดู แล้วคีเอลินี่มันเป็นตัวที่แบบว่าเข้าบอลแรงอยู่แล้วด้วยนะครับผมนะผมรีวิวไปในรอบที่แล้วเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะเห็นเนาะคีเอลินี่นี่ เอ ไอ แม่งดีมากคนดูเกี่ยวบอลจังหวะเกี่ยวบอลแต่ว่าต้องระวังไว้ให้ดีนะครับผมใบเหลืองใบแดงในกรอบเขตโทษต้องระวังไว้ให้ดีนะฮะ จ่ายมาที่ทางด้านของวิเอล่าจ่ายออกขวามาจังหวะนี้อุสมานเดมเบเล่ติดเซฟอีกแล้วเรียบร้อยโอ้โห สองต่อหนึ่งครับผมจากโยฮันครับเหนียวนักเหรอมึงเหนียวนักเหรอใครที่ซื้อทางด้านของมิลินไว้นะครับผมนะ โคตรดวงดีโคตรโชคดีเลยแหละเพราะว่าตอนนี้ราคาพุ่งกระฉูดไปแล้วนะครับผมผมเนี่ยชอบจำชื่อผิดตลอดเลยนะมิลินโควิกซาวิกกับมาม่าเนี่ยนะครับผม ชื่อมันก็ไม่ได้คล้ายกันนะแต่ว่าไม่รู้ทำไมผมถึงเรียกสลับกันเหมือนคาร์ลอสโรเบโตกับโรเบโตคาร์ลอสไอสองตัวเนี้ยผมก็ชอบเรียกสลับนะผมถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดไปกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมนะท่านผู้ชมออกข้างไปเป็นลูกทุ่มครับผม นูโน่เมนเดสทุ่มมาจังหวะนี้บอลอยู่ที่เนตเวดกลับมาที่นูโน่เบิร์นมาที่พาเวลเนตเวดจ่ายมาตรงกลางที่ทางด้านของแฟงไรกาดครับผมมูเซล่าเบิร์นมาหลุดอีกแล้วแกโอ้ยลูซิโอตัดได้ฮะสวยเบิร์นกลับหลังไปก่อนที่โบคูตัวสาดยาวขึ้นมาครับผมบอลอยู่ที่ซิโก้ เบิร์นมาที่ซีดานแล้วโยฮันครับหูแบ็คเคนบอลเออร์ตัดได้ฮะจับบอลลั่นจบครึ่งแรกเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลังครับผมบุกกันไปบุกกันมาอย่างมันเลยคนดูแผน สี่ สาม สาม false nine ไม่ค่อยเจอด้วยนะครับผมนะ มูเซล่าพาเวลเนตเวดแฟงไรกาด แฟงไรกาดหาเพื่อนอยู่ฮะโดนประกบอยู่สามตัวจ่ายกลับหลังมาที่มาเกวส บอลอยู่ที่โทนี่โคสหมวนตัวมาหนึ่งทีคิเอรินี่ตัดได้ครับผมจังหวะนี้จะสวนกลับซินดีนซีดานกระชากขึ้นมาจ่ายออกซ้ายมาที่ซิโก้บอลอยู่ที่ซีดานกลับมาที่โรนัลดินโญ่ตัดมาตรงกลางโยฮัน ขับเรียบร้อยแฮตทริกจนได้ครับผมนาทีที่ห้าสิบหกเท่านั้นเองโอ้โหเนี่ยฮะจังหวะนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะคนดู นี่แล้วจังหวะยิงนี่คือแบบแต่งหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงตลอดเลยนะโยฮันครับเนี่ยข้อดีของมันก็คือเวลาไม่ชัวร์มันไม่ยิงนะคนดูมันจะจ่ายให้เพื่อนยิงซะมากกว่านะครับผมนะแต่เนี่ยฮะพอจับเล่นหน้าเป้าปุ๊บ คนละแบบ คนละแผนคนละแบบกับตำแหน่งกองกองกลางตัวรุกเลยคนดูแต่ว่าไอตัวการ์ดเก่าถ้าใครจำได้นะไอตัวการ์ดทองการ์ดเก้าเก้าอ่ะการ์ด ultimate อ่ะเราต้องจับเล่นตำแหน่งปีกขวาหรือไม่ก็ตำแหน่งกองกลางตัวรุกเนาะผมว่าเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนที่เล่นเกมนี้มานานอ่ะน่าจะรู้อยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่มาเล่นใหม่อาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับผมนะแต่พอมาเป็นการ์ดร้อยหนึ่งอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยเก่งนะครับผม ไอตัวโยฮันครับเนี่ยมันจะสลับกันนะฮะเนี่ยเห็นไหมโอ้โหจังหวะฉีกอ้าวโอ้โหนี่จังหวะนี้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสจ่ายให้โยฮันครับนี่ผมว่าน่าจะเป็นประตูที่สี่นะคนดูนะแต่แบ็คเคนบาวเออร์เนี่ยวิ่งมาประกบไว้ก่อนก็เลยไม่มีจังหวะจ่ายครับผมนะผู้ชม บอลอยู่ที่คิเอลินี่ มูเซล่าตัดได้โทนี่โค้ดจ่ายออกขวามาแกเล็ตเบลจ่ายมาตรงกลางจังหวะนี้แล้วเบลลิงโอ้โหลูซิโอแข็งโป๊กเลยครับผมนะโหดจัดนะกลับมาที่อุสมานเดเบเล่ครับผม มาละฮะกระชากมาจากปีกขวาเดมเบเล่โยฮันครับฮะ แล้วซิโก้ม้วนกลับมาหนึ่งทีจ่ายมาตรงกลางอุสมานโอ้ยไอ้ครับแม่งเอ้ยชีวิตมึงดีมาตลอดมึงจะมาตกม้าตายตอนแบบใกล้จะเป่านกหวีดแล้ววะเนี่ยดูดินี่เกือบเป็นประตูนะฮะเนี่ยมันเป็นอะไรของมันวะเวลาแบบเพื่อนจะยิงเพื่อนจะนู่นนั่นนี่มึงชอบมาวิ่งขวางทางบอลเนี่ยเหมือนฝั่งตรงข้ามมีนักเตะสิบสองคนนะคนดูกองหลังแม่งแบบจากสองตัวกลายเป็นมี ซี บี สามตัวไปเลยตอนเนี้ย แม่ โขกไปหนึ่งที บอลอยู่ที่ทางด้านของพาเวลเนตเวดฮะแต่ว่าขึ้นไม่ได้ครับผมแล้วจังหวะนี้จะหลุดไหมอ่าไม่หลุดแน่นอนฮะเพราะว่าล้ำหน้าครับผมนะกระชากมาแล้วยังไง โอ้โห สวยนะผู้ชมปั๊มได้ทันนะฮะใครเห็นก็ว่าเข้าแต่ว่าช้าไปนิดนึงคิดนานไปนิดนึงนะครับผมนะเปิดโค้งๆมาโทนี่โค้ดโขกทิ้งไปก่อนนะเอาชัวร์แล้วกรรมการยังไงเป่านกหวีดจบเกมสามประตูต่อหนึ่งครับผมโยฮันครับแฮตทริกนี่หลอดพลังงานเหลือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้ เก้าสิบ นาทีเต็มสบายๆโดยที่ไม่ต้องหาตัวสำรองเลยนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของนี่ฮะหูยยิงไปแปดครั้งตรงกรอบแปดนะผู้ชม แต่ได้แค่สามประตูฮะครองบอล ห้าสามต่อสี่เจ็ดนะครับผมแต่ความแม่นยำเขาดีกว่านะครับผมนะ แปดแปดต่อเก้าสามโยฮันครับฮะยิงสามตรงกรอบสามเป็นสามประตูเลยนะท่านผู้ชมไม่ธรรมดานะซิโก้เดมเบเล่แล้วก็โรนัลดินโญ่แอสซิสต์คนละหนึ่งลูกครับผมโอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเนี่ยฮะ แอชลีโคก็ไม่แย่นะครับผมนะ อ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะฮะที่เพื่อนๆอยากจะเห็นกันว่าโยฮันครับนะครับผมจับเล่น striker แล้วเป็นยังไงบ้างวันนี้จัดให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดกันใดไปหรือว่าไม่ถูกใจใครยังไงกับขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม